母ちゃん、
みかん。
สวัสดีค่ะทุกคน 明けましておめでとうございますสวัสดีปีใหม่ค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ย เมื่อคืนฉลองหรือว่าสวดมนต์ทั้งปีข้ามคืนกันหรือเปล่าคะแม่หญิงอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มัวแต่ยุ่งๆกับการเตรียมอาหารปีใหม่ แล้วเมื่อเช้าเราก็ทานอาหารปีใหม่ แล้วก็อวยพรให้ทุกคนในครอบครัว แล้วก็คนรักนะคะ คนรอบตัวเรามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะโชว์ภาพอาหารปีใหม่ที่แม่หญิงจัดทำขึ้นมาเองนะคะ ทำเองทุกปีค่ะ เพราะว่าเราแบบว่าทานอาหารแบบเขาเรียกอะไรนะ ส่วนใหญ่ซื้อมาแล้วก็เสียทิ้งค่ะ เพราะว่ามันก็มีบางอย่างที่สามีคนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาไม่ชอบ เราก็ไม่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ พวกของสดบางทีเนาะ เราก็เลยทำเองดีกว่า แล้วรสชาติมันก็ไม่เค็มจนเกินไป สามารถควบคุมรสชาติของอาหาร แล้วก็ปริมาณที่เราอยากจะทานได้ แต่ทำทีไรก็เยอะทุกที โอเคนะคะ ก็มาแบบคลิปสั้นๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ พักผ่อนกับครอบครัวให้เต็มที่ค่ะ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แล้วสิ่งดีๆที่แม่หญิงจะมาแบ่งปัน แล้วก็แชร์ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน่ <laughs> ไฮเดี๋ยวดูนะคะ เราจะมาดูว่าแม่หญิงไปไหว้พระขอพรครั้งแรกนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกว่า 初詣 อ่า การไหว้พระขอพรครั้งแรกของปีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย